ข้อที่ชอบมาก็คือข้อที่ 4ที่ 5นี่แหละนะครับ3 4 5ไปจนถึงข้อที่10ที่พี่ตุ๊กเพิ่งจบไปตรงนั้นนะครับเขาบอกว่าเป็นการมั่นใจในการทรงเรียกแล้วก็ทรงเลือกของพระเจ้าแต่ความรอดที่เกิดขึ้นหรือว่าอาณาจักรนิรันดร์ในข้อที่10สุดท้ายที่เขาสรุปเนี่ยมันไม่ได้สามารถที่จะเกิดขึ้นเองได้อาจารย์เปโตรกำลังพูดในช่วงวาระสุดท้ายของเขาว่าการดำเนินชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาเฉยๆเนี่ยไม่สามารถช่วยเราได้นะครับในข้อที่5 6 7 8เนี่ยที่บอกว่าท่านจงพยายามทำทุกวิถีทางนะครับ ในข้อที่5บอกว่าต้องทำทุกอย่างทุกวิถีทางเลยนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความดีเข้ากับความเชื่อเพิ่มความรู้เข้ากับความดีเพิ่มการบังคับตนที่คุณแซมงงนะครับ <laughs> จริงๆแล้วถ้าสรุปมามันมีการเพิ่ม5อย่างคือเราไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิต ปกติทั่วไปได้ เชื่อทำความดีแล้วก็มีการบังคับตนแล้วก็มีความอดทนแล้วก็มีความรักไม่สามารถที่จะทำในขั้นปกติได้ถ้าเราอยากจะได้รับการ เข้าสู่อาณาจักรนิรันดร์ต้อนรับอย่างอบอุ่นสู่อาณาจักรนิรันดร์ที่พระเจ้าพูดถึงเนี่ยเราต้องมีการเพิ่ม นะครับ เมื่อก่อนเราไม่ได้เป็นคริสเตียนหรือว่าเราเป็นคริสเตียนอยู่ปกติเราทำดีอยู่แล้วใช่ไหมแต่2เปโตรเนี่ยบอกว่าให้เราเพิ่มความดีนะครับเพิ่มความดีเพื่อ เพิ่มความดีนะครับเข้ากับความเชื่อนะครับเพิ่มความดีเข้ากับความเชื่อก็คือว่าถ้าเรามีความเชื่อเราต้องทำดีเพิ่มมากขึ้นทำดีต่อใครทำดีต่อ คนรอบข้างทั้งเพื่อนบ้านแล้วก็ตัวเราเองแล้วก็ทำดีต่อพระเจ้าทำดีต่อคนทั่วๆไปให้มากขึ้นเพิ่มความดีอย่างที่สองเพิ่มความรู้นะครับเพิ่มความรู้ก็เหมือนเราตอนนี้เรากำลังเพิ่มความรู้ถามว่าเราเคยอ่านไหมเราก็เคยอ่านแต่เราทุกครั้งเราไม่เคยพอ เราหิวอยู่ตลอด2เปโตรกำลังบอกเราบอกว่าเราอยู่ในขั้นปกติไม่ได้เราต้องอยู่ในขั้นที่เพิ่มเติมตลอดเวลาไม่ว่าเราจะอยู่ในระดับไหนก็แล้วแต่หลายๆคน เสร็จตรงนี้เรียนจบพระคัมภีร์แล้วคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองดีแล้วไม่เพิ่มเติมตรงนี้ปุ๊บแล้วก็คิดว่าอยู่เหนือคนอื่นอันนั้นอันตรายนะพระคัมภีร์เปโตรบอกว่าทุกคนต้องมีการเพิ่มเติมตรงนี้เพิ่มความรู้เพื่อที่จะ อะไร เพิ่มความรู้เพื่อที่จะทำให้เข้ากับความดี เพิ่มความรู้ที่จะเข้ากับความดีถ้าเกิด เราคิดว่าเราทำดีส่วนมากคนนะคิดว่าไม่มีใครคิดว่าตัวเองทำเลวแต่เราจะทำดีเพื่อตัวเราเองใช่ไหมแต่ถ้าเรามีความเพิ่มความรู้เข้าไปอ๋อความดีที่เราทำมันไม่ได้เพื่อคนอื่นเลยนี่หว่า <laughs> มันเพื่อตัวเราคนเดียวดังนั้นถ้าเราเพิ่มความรู้ตรงนี้เข้าไปปุ๊บเราจะทำดีไม่ใช่เพื่อตัวเราเองแต่เราทำดีเพื่อคนอื่นนะครับอันนี้คือเพิ่มความรู้แล้วก็ต่อไปก็เพิ่มการบังคับตนนะครับ เพิ่มความ อดทนบากบั่นเข้ากับการบังคับตนนะครับ เพราะฉะนั้นการอดทนบากบั่นมันก็เหมือนกับการเพิ่มวินัย อดทนบากบั่นก็ต้องเพิ่มวินัยในการทำอะไรในการอธิษฐานในการมาโบสถ์ในการสัตย์ซื่อกับพระเจ้าเราก็ต้องเพิ่มวินัยตรงนี้ไปด้วยคริสเตียนหลายคนไม่มีวินัยไม่มีวินัยในการตื่นอธิษฐานวันนี้ไว้ก่อนอาทิตย์นี้เอาไว้ก่อนไอ้นู่นยังไม่เอาไอ้นี่ยังไม่ไปเรื่องนี้ยังไม่ทำโบสถ์ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีวินัยแต่ถ้ามันมีวินัยตรงเนี้ยอาจารย์เปาโล2เปโตรบอกว่าเราต้องเพิ่ม เราทำอยู่แล้วสมมติว่าวันนี้เรา อธิษฐานวันละ10นาทีเราเพิ่มวินัยเพิ่มการบังคับตนบังคับตนให้ได้อธิษฐานเพิ่มขึ้นอ่านพระคัมภีร์เพิ่มขึ้นจาก10นาทีเป็น20นาทีอธิษฐาน1ชั่วโมงเป็น2ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยทำรับใช้พระเจ้าได้แค่นี้เราสร้างวินัยตัวเองเราทำให้ได้มากขึ้นนะครับเพิ่มคำว่าเพิ่มให้คือให้มากกว่าเดิมนะครับเพิ่มวินัยคือการบังคับตนและอย่างที่4ก็คือเพิ่มความอดทนนะครับเพิ่มความ บากบั่นเพิ่มความอดทนบากบั่นเข้ากับการบังคับตนนะครับการบังคับตนการมีวินัยมันต้องมีความอดทนนะเหมือนกับว่าอดทนในการที่เราบางทีเราก็อดทนกับคนอดทนกับคำสอนอดทนกับคำดูถูกคำต่อว่าอดทนกับความเหน็ดเหนื่อยบางทีเราก็ไม่อยากทำไม่อยากไปไม่อยากอะไรสักอย่างแต่เราต้องมีความอดทนตรงนี้ด้วยบางทีถูกโจมตีมากๆก็ต้องอดทน <laughs> ถ้าไม่อยากไปเลิกง่ายๆบางคนไม่อดทนก็ล้มเลิกไปไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วไม่มาแล้วโบสถ์นี้อะไรก็ว่าไปไม่มีความอดทนนะครับเพราะฉะนั้นความอดทนอาจารย์เปโตรบอกว่า ให้เพิ่มด้วยนะครับเพิ่มความอดทนแล้วก็สุดท้ายก็เพิ่มความรัก ทุกวันนี้ก็รักกันอยู่แล้วนะครับแต่ยังไม่พอ พระคัมภีร์บอกว่าเราต้องเพิ่มเข้าไปอีกนะครับเพิ่มความรัก เข้ากับความรักฉันพี่น้อง ถ้าท่านมีคุณสมบัติเหล่านี้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เพิ่มความรักฉันพี่น้องเข้ากับการดำเนินในทางของพระเจ้านะครับเพิ่มความรักฉันพี่น้องในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้านั้นก็ต้องเพิ่มความรักเข้าไปอีกเพราะว่าถ้าเมื่อมีคุณสมบัติเหล่านี้จะทำให้ท่านมีประสิทธิภาพ นะครับเขาบอกว่าจะทำให้ท่านมีประสิทธิภาพและ ทำให้ท่านมีประสิทธิภาพและเกิดผลในการรู้จักพระองค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าของเรานะครับในข้อที่8แล้วหลังจากนั้นบอกว่าถ้าในข้อที่9นะครับบอกว่า แต่ถ้าผู้ใดขาดคุณสมบัติเหล่านี้ถ้าผู้ใดไม่เพิ่มนะถ้าผู้ใดไม่เพิ่ม 4-5 อย่างที่ผมพูดไปเนี่ยก็เหมือนคนตาบอดตาสั้น พระคัมภีร์บอกว่าเหมือนคนตาบอดตาสั้นก็คือไม่ใช่ไม่ดี แต่มันเป็นคนดีที่ตาบอดคนดีที่ตาสั้นแล้วก็ไม่ใส่แว่นและลืมไปว่าตนได้รับการชำระจากบาปในอดีตแล้วก็เหมือนกับลืมพระคุณของพระเจ้า นะครับเพราะฉะนั้น มันเป็นคำเตือนที่ดีเป็นคำเตือนที่หนุนใจพวกเราว่าเราทำดีอยู่แล้วก็จริงแต่เราอย่าลืมที่จะเพิ่มเติมในสิ่งต่างๆที่พระเยซูคริสต์บอกกับเรานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงขวนขวายให้มากยิ่งขึ้นขวนขวายให้มากยิ่งขึ้นมันมีไม่กี่คนหรอกที่ขวนขวายมากยิ่งขึ้นนะคริสเตียนถ้าขวนขวายมากยิ่งขึ้นชีวิตมันจะไม่อยู่ที่เดิมมันจะต้องรับใช้พระเจ้ากว้างขึ้นทำได้มากขึ้นเหมือนเราตอนนี้เรากำลังขวนขวายอีกไม่กี่วันเราก็จะเทศนาได้ใช่ไหม เราจะเทศนาได้เราก็จะเป็นผู้นำกลุ่มได้เราจะนำอธิษฐานได้เราจะนำกลุ่มเซลล์ได้อาจารย์ก็ไม่ต้องเป็นไรอาจารย์ก็ไปทำอย่างอื่นได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ไปเปิดคริสตจักรไปเยี่ยมเยียนไปที่อื่นเราก็แยกกันไปพี่พิษไปกลุ่มหนึ่ง คุณแซมไปกลุ่มหนึ่ง ป้าหนู <laughs> พี่ตุ๊กไปกลุ่มหนึ่งไปตั้งรวมกลุ่มกันแล้วก็เราก็จะมีเซลล์ 3-4 เซลล์นะครับในคริสตจักรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นให้เราขวนขวายให้มากยิ่งขึ้นนะครับในทางที่แสดงว่าในทางให้เห็นว่าพระเจ้าได้ทรงเรียกและทรงเลือกท่านอย่างแน่นอนพระคัมภีร์ให้เรามั่นใจว่าเมื่อเราขวนขวายมากยิ่งขึ้นเนี่ยแสดงว่าเราเข้าใจว่าพระเจ้าเลือกแล้วก็เรียกเราอย่างแน่นอนอย่างแน่นอนไม่ใช่ว่าเฮ้ยเลือกหรือเปล่าวะเลือกหรือไม่เลือกวะใช่เราหรือเปล่าวะไม่ใช่มั้งอาจารย์อะไรไม่ใช่แต่พระคัมภีร์บอกว่าเลือกเราอย่างแน่นอนเลือกพี่ดาอย่างแน่นอนเลือกลุงคิดอย่างแน่นอนเลือกปอยเลือกคุณแซมอย่างแน่นอนเลือกทุกคนอย่างแน่นอนมั่นใจพระคัมภีร์ใช้คำว่าอย่างแน่นอนแล้วก็ ถ้าทำสิ่งเหล่านี้จะไม่มีวันล้ม อันนี้คือความมั่นคงว่า ใครก็โค่นเราไม่ได้มารซาตานมาทางไหนมันก็กระเด็นไปศัตรู มาหนึ่งทางมันก็ไปเจ็ดทางอะไรก็อย่างว่าไปนะครับคือโค่นไม่ลง ไม่ล้มลงไม่ล้มลงไม่สะดุดอะไรมาก็ไม่สะดุดเพราะว่าเราเพิ่มทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าได้รับพระพรนะเพราะว่า แล้วสุดท้ายที่ชอบก็คือว่าประตูสวรรค์ก็จะเปิดออกแล้วหลังจากนั้นในข้อที่12ไล่ลงมาจนถึงข้อที่20กว่าก็พูดถึง คำพยากรณ์นะครับของพระเยซูคริสต์นะครับแล้วก็คำพยากรณ์ของอาจารย์เปโตรเองว่ารู้ตัวว่าข้าพเจ้าจะต้องตาย นะครับข้าพเจ้าจะต้องตายระลึกถึงสิ่งเหล่านี้เสมอเมื่อข้าให้พวกท่านระลึกถึงสิ่งเหล่านี้เสมอ คือเป็นคำสั่งเสียก่อนตาย ทุกครั้งคำสั่งเสียก่อนตายไม่ว่าอาจารย์เปาโลหรืออาจารย์เปโตรหรือว่าเวลาเราศึกษาพระคัมภีร์นะพระคัมภีร์ที่สำคัญคือพระคัมภีร์ที่สอนเราก่อนตาย ก่อนเขาตายอ่ะ ก่อนอาจารย์เปาโลจะตายอาจารย์เปาโลบอกว่าอะไรบ้างก่อนอาจารย์เปโตรจะตายพระคัมภีร์บอกว่าอะไรบ้างอาจารย์เปโตรกำลังสั่งเสียเราในฉบับนี้บอกว่า จงทำอย่างนี้เมื่อเราจากพวกท่านไปแล้ว นะครับก็เป็นเพราะฉะนั้นคำสอนเหล่านี้มันก็จึงอยู่สืบทอดมาถึงพวกเราเป็นพันๆปีตรงนี้ด้วยก็ขอบคุณพระเจ้านะครับตรงนั้น ก็ได้รับพระพรเนาะขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้น เราจะอยู่ในขั้นที่ สูงกว่ามากกว่าก็คือว่าเพิ่มเติมนะครับเพิ่มความดีเข้าไปดีก็ปัจจุบันก็ดีอยู่แล้วเพิ่มเข้าไปอีก เพิ่มความรู้เข้าไป รู้อยู่แล้วก็ต้องรู้มากกว่าเดิมเข้าไปอีกอ่านศึกษา วิเคราะห์สอบถามถามเราถามกันไปถามกันมาสามัคคีตรงนี้ไม่เข้าใจโทรถามอาจารย์บ้างหรือว่าไปเรียนพระคัมภีร์บ้างมากลุ่มเซลล์บ้างนะครับเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นอีกหน่อยเราจะรับใช้พระเจ้าแซงหน้า ผู้รับใช้คือเราไม่ได้แข่งขันกับใครแต่เราต้องการแผ่นดินของพระเจ้าใช่ไหมต้องอาณาจักรนิรันดร์ที่เปิดรับเราเขาพระคัมภีร์เขาใช้คำนี้บอกว่า ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากผลที่เรากระทำนะคำขยายความคือว่าการต้อนรับบนแผ่นดินสวรรค์เนี่ยพระเจ้าต้อนรับทุกคนแต่เราเนี่ยจะได้รับการต้อนรับอบอุ่นที่สุด
อาเมน
<laughs> เราจะดูจัดมีที่นั่งว่างอยู่ด้านหน้าคนอื่นอาจจะอยู่ด้านหลังเราแบบอยู่ที่นั่งด้านหน้าใกล้ใกล้พระบัลลังก์ของพระเจ้าเลยเพราะเราเพิ่มเติมสิ่งเหล่านี้เข้าไปนะครับขอบคุณพระเจ้า โอเคให้เราอธิษฐานด้วยกันก่อนที่เราจะ เป็นพยานขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตพระ